เฮ้ยแป๊บนึงแย่แล้วใส่เยอะไปวะเนี่ยกลิ่นเผ็ดอยู่นะดาวชุดเพลงใหม่ไว้ได้ <laughs> เพลงไหนเพลงไหนก่อนนี่แต่ว่าเราเพิ่งมีประชุมใช่ไหมแบบกัปตันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามแบบมีใครอยากถามอะไรไหมเราหนูก็เก็บความสงสัยมาเนิ่นนานจริงๆก็รู้คำตอบแหละว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็อยากลองถามเพื่อความแน่ใจก็คือหนูก็ถามว่าเอออยากรู้ว่าไวร่ากับซีรีส์ซีรีส์ Girlfriend Planner อะยังมีอยู่ไหมคะอะไรเงี้ยเออเขาบอกมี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 อะไรเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นทุกคนวางใจได้นะ <laughs> มันยังมีอยู่ ได้ยิน spoil ของซีรีส์มาสั้นๆ <laughs> เผ็ดรู้แค่ว่าแบบว่าซีรีส์เป็นแนวประมาณไหน รู้แค่นั้นแหละ spoil เดียวที่หนูรู้ก็คือเป็นแนวประมาณไหนนอกนั้นก็ยังไม่รู้ ซื้อเมเบลีนสี่เก้าเก้าแล้วนะ ยอดเยี่ยมเลย เอาจริงตอนที่แบบครูปิ่มโทรมาบอกว่าเออจะมีงานนี้นะ แล้วเขาก็บอกว่าสองพันที่ แล้วแบบความรู้สึกแรกก็คือ จะเต็มไหมวะ <laughs> กลัวเมเบลีนผิดหวัง อืม แต่ว่าเชื่อมั่นในทุกๆคนนะคะ <laughs> มากันเยอะๆนะ